สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้มีบุญทุกท่าน เมื่อวานนี้นะคะ เราได้ทราบถึงการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือการตรัสรู้อริยสัจสี่ซึ่งเป็นธรรมที่สูงสุดของชีวิตมนุษย์ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะได้ทราบถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จะทรงโปรดใครเป็นคนแรก และจะทรงเทศนาอะไรนั้น ไปติดตามชมจากพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ขอเจริญพรนักเรียนโรงเรียนฝันในฝันวิทยาและนักเรียนธรรมศึกษาตรีทุกท่าน วันนี้ก็จะได้เรียนวิชาพุทธประวัติในหลักสูตรธรรมศึกษาตรี อีกตอนหนึ่ง ซึ่งวันนี้จะเป็นปริเฉทที่ 7 ว่าด้วยเรื่องการประกาศพระศาสนา ในปริเฉทที่แล้ว ก็ได้ เรียนรู้เรื่อง การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและการแสดงปฐมเทศนาและปฐมสาวกซึ่งได้มีพระสาวกเพิ่มขึ้น เป็น5องค์ด้วยกัน รวมพระอรหันต์ทั้งหมดมีทั้งหมด6องค์ด้วยกัน วันนี้เมื่อพระองค์ได้ เทศนา เป็นปฐมเทศนาคือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรและมีสาวกเพิ่มเติมแล้ว พระองค์ก็ได้โปรดสาวกต่อไปแล้วก็เมื่อได้สาวกพอสมควร พระองค์ก็ได้ส่งไปประกาศพระศาสนาตามสถานที่ต่างๆ หลังจากที่พระองค์จำพรรษาแล้วเมื่อ ภาวนาแล้ว ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน11พระองค์ก็ได้ส่งสาวก จำนวน60รูปเพื่อไปประกาศพระศาสนาไปเผยแผ่ธรรมในถิ่นต่างๆซึ่งก่อนที่จะมีสาวกครบทั้ง60องค์นั้นก็ได้มีสาวกผู้สำคัญอีกองค์หนึ่ง ที่เป็นเหตุให้ได้สาวกเพิ่มเติมอีกหลายรูปนั่นก็คือพระยสะ ความเป็นมาของพระยสะนั่นก็คือยสะกุลบุตรนี้เป็นบุตรของเศรษฐีในเมืองพาราณสีได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี มีการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณต่างๆเหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ได้มีปราสาท3ฤดูเหมือนกัน ยสะนั้นอยู่อย่างสุขสบายในปราสาทมีอยู่คืนหนึ่ง เมื่อยสะตื่นขึ้นมากลางดึก ได้เห็น หญิงสาวที่เป็นนักฟ้อนหญิงบำเรอของตนเองนั้น ได้นอนหลับแล้วก็กรนละเมอ นอนดิ้นไปดิ้นมา เมื่อยสะได้มองเห็นหญิงสาวเหล่านั้นก็เกิดความสังเวชใจรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมากระทันหันถึงกับอุทานมาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอพร้อมกับสวมรองเท้าเดินลงจากปราสาทนี้ออกไป เมื่อกำลังเดินไปนั้นก็เดินไปถึงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจงกรมอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยินเสียงทรงสดับเสียงของยสกุลบุตร พระองค์จึงได้ตรัสพระดำรัสเรียกยสกุลบุตรมาว่า ดูก่อนยสะที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอจงมาที่นี่เถิดเราจะแสดงธรรมแก่ท่าน เมื่อยสกุลบุตรได้ยินอย่างนั้นก็ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถอดรองเท้าเดินเข้าไป ถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมชื่อว่าอนุปุพพิกถาให้กับยสกุลบุตร ซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ อนุปุพพิกถานี้ก็เป็นการแสดงธรรมโดยลำดับจากง่ายไปหายาก อันที่หนึ่งก็คือทานกถากล่าวถึงเรื่องการให้ทานว่ามีผลมีอานิสงส์อย่างไรบ้าง สองศีลกถากล่าวถึงการรักษาศีลและประโยชน์ของการรักษาศีล สามสัคคกถากล่าวถึงสวรรค์และอานิสงส์ของการให้ทานว่าเมื่อให้ทานดีแล้วก็จะไปบังเกิดในสวรรค์ สี่กามาทินวกถากล่าวถึงโทษของกามคุณ ที่ มีทั้งในโลกและในสวรรค์ ว่าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อกล่าวถึงโทษของกามคุณ อันดับที่ห้าก็กล่าวถึงเนกขัมมานิสังสกถากล่าวถึงอานิสงส์ของการหลีกออกจากกาม เมื่อยสกุลบุตรได้สดับพระธรรมเทศนาไปตามลำดับอย่างนั้นก็มีจิตใจที่สงบมากขึ้น แล้วพระองค์ก็ได้แสดงสามุกังสิกะธรรมเทศนาคืออริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อยสกุลบุตรได้สดับอริยสัจสี่จบก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน รุ่งเช้ามารดาของยสะ ก็ได้ ขึ้นไปที่ปราสาทเพื่อจะเยี่ยมลูกชาย ปรากฏว่าไม่เห็นลูกชายของตนเองจึงได้ไปบอกกับเศรษฐีผู้เป็นสามี เศรษฐีก็ได้ประกาศให้คนทั้งบ้านนั้นไปตามหายสะกุลบุตร แล้วตนเองก็เดินออกไปตามหาอย่างทิศทางหนึ่ง เมื่อเดินไปเรื่อยๆก็ได้เห็นรองเท้าของลูกชาย จึงได้เดินตามรอยเท้าไป ก็ได้เห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งอยู่ซึ่งในขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงฤทธิ์พระยสะไม่ให้ยสกุลบุตรกับบิดาได้เห็นหน้ากัน เมื่อท่านเศรษฐีเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เข้าไปถวายบังคม แล้วก็นั่งฟังพระธรรมเทศนาก็คืออนุปปิกถาและอริยสัจสี่ ในขณะนั้นยสกุลบุตรก็นั่งฟังสดับเป็นครั้งที่สอง เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาจบท่านเศรษฐี ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ประกาศตนเป็นอุบาสกผู้เข้าถึงรัตนตรัย เป็นคนแรก อุบาสก ประเภทนี้ก็เรียกว่าเตวาจิกะอุบาสกอุบาสกที่เข้าถึงรัตนะทั้งสาม แล้วก็ได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไปฉันที่บ้านของตนเอง เมื่อเศรษฐี ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ได้เป็นพระโสดาบันแล้ว ในขณะนั้นยสกุลบุตรก็ได้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ซึ่งเป็นคนแรกที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ยังไม่ได้บวช และ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้คลายฤทธิ์ ให้บิดาและบุตรเห็นหน้ากัน ท่านเศรษฐีเห็นหน้าของลูกชายก็ได้ชวนให้กลับบ้านแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่ายสานั้นเขาไม่ต้องการที่จะอยู่ครองเรือนอีกแล้วเขาจะต้องบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ท่านเศรษฐีก็ได้นิมนต์ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและลูกชายของตนเองนั้น ไปที่บ้านของตนเองด้วย เมื่อท่านเศรษฐีได้ ลาจากไปแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ประทานการบวชแบบเอหิภิกขุปสัมปทาให้กับยสกุลบุตร ซึ่งพระองค์ก็ได้ประทานอุปสมบทด้วยพระวาจาว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดแต่พระองค์ไม่ได้ตรัสคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ให้แจ้งโดยชอบเถิด เพราะว่า ยสกุลบุตรนั้นได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ให้แจ้งเรียบร้อยแล้วคือเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว ยสกุลบุตรก็ได้เป็นพระอรหันต์องค์ที่7ในเช้า วันต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระยสะผู้ติดตาม ก็ได้ เสด็จไปยังบ้านของท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็ได้ถวายภัตตาหารอย่างประณีตแล้วก็ได้เรียกภรรยาและลูกสะใภ้ให้มาถวายอาหารพระ เมื่อเสวยภัตตาหารเสร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ แสดงพระธรรมเทศนาคืออนุปปิกถาและอริยสัจสี่อีกครั้งหนึ่ง ทั้ง มารดาของพระยสะและอดีตภรรยาของพระยสะ ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอีกคู่หนึ่งแล้วก็ได้ประกาศตนเป็นอุบาสิกาคู่แรกของโลกที่เข้าถึงพระรัตนตรัย ก็ได้ชื่อว่าเตวาจิกะอุบาสิกา เมื่อยสกุลบุตรได้อุปสมบทเป็นพระยสะแล้ว สหาย4คนซึ่งอยู่ในเมือง แต่ก่อนนั้นเคยเที่ยวเล่นด้วยกันแล้วก็เห็นว่ายสกุลบุตรนั้น เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สมบัติและ รูปสมบัติคือรูปหล่อพ่อรวย แต่ว่าทำไมเขาถึงออกบวชจึงสงสัย ก็ไปเยี่ยมที่วัด มีสหาย4คนชื่อว่าวิมละสุภาหุปุณชิและขวัมปติ เมื่อไปเยี่ยมที่วัดแล้วได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ขออุปสมบทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ประทานเอหิภิกขุปสัมปทาอีกเหมือนกัน แล้วก็ได้มีพระภิกษุเพิ่มเติมอีกมีพระอรหันต์เพิ่มขึ้นรวมเป็น11รูปด้วยกันรวมทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ต่อมาก็มีเศรษฐีชาวชนบทที่เป็นเพื่อนของพระยสะ อีก50คนรู้ข่าวว่าเพื่อนทั้ง5คนที่อยู่ในเมืองนั้นออกบวชหมดแล้วก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงออกบวช ทั้งๆที่เขาร่ำรวยกว่าเราอีกจึงได้เดินทางมาเยี่ยมเพื่อนทั้ง5รูป แล้วก็ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันขออุปสมบทอีกเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้กับทั้ง50ท่าน แล้วก็ต่อมาก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จึงได้มีพระอรหันต์ทั้งหมด61รูป61องค์รวมทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีพระสาวก60องค์แล้วก็ได้อยู่จำพรรษา เมื่อ ถึงวันปวารณาออกพรรษาแรก ของการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ได้รับสั่งให้พระสาวกประชุมกัน แล้วก็ได้ประทานโอวาทโดยได้ ตรัสพระดำรัสว่า เราพ้นจากบ่วงทั้งปวงแล้วพวกเธอก็เหมือนกัน พวกเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มหาชน พวกเธออย่าไปทางเดียวกันสองรูป จงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ สัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีในจักษุน้อยมีอยู่ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมจักเสื่อมจากคุณอันประเสริฐ แม้เราก็จะไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรมเหมือนกัน เมื่อพระองค์ตรัสโอวาท ประทานโอวาทให้กับสาวกเรียบร้อยแล้ว ทุกองค์ก็ได้แยกย้ายกันไปและพระองค์ก็ได้ เสด็จไปอีกทางหนึ่ง เมื่อ สาวกของพระองค์ได้ประกาศพระศาสนาไปทั่วดินแดนต่างๆแล้วก็ได้มีกุลบุตรที่เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากขึ้น ก็ต้องการที่จะบวช พระสาวกทั้งหลายก็ได้พากลับมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อขออุปสมบท ก็เป็นการลำบากทั้งกุลบุตรและก็ทั้งพระอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสอนุญาตให้พระสาวกนั้น บวชให้กับกุลบุตรได้โดยการบวชแบบติสรณคมนูปสัมปทาคือการเข้าถึงพระรัตนตรัยก็เป็นอันว่าบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ในช่วงเวลานั้นก็ได้มีการบวชสองแบบด้วยกันก็คือ 1 เอหิภิกขุปสัมปทาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเอง 2 ติสรณคมนูปสัมปทาพระสาวกเป็นผู้บวชให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จ ออกจากกรุงพาราณสีมุ่งสู่อุรุเวลาเสนานิคม ระหว่างทางนั้นพระองค์เดินผ่านไร่ฝ้าย ก็ได้พบเห็นหนุ่ม30คน ซึ่งเป็นกลุ่มที่รูปหล่อและก็ร่ำรวย กลุ่มนี้ก็ได้ตั้งชื่อกลุ่มว่าภัททวัคคีหรือว่า กลุ่มหล่อหรือว่าทีมหล่อ และ ทุกคนก็ได้ไปเที่ยวเล่นกันจึงได้พาภรรยาของตนเองไปเล่นซ่อนหา ปรากฏว่า มีกุลบุตรคนหนึ่งไม่มีภรรยา จึงได้ไปจ้างหญิงโสเภณีมาให้เป็นภรรยาชั่วคราว ตอนที่เล่นซ่อนหาอยู่นั้นก็ได้เอาเครื่องประดับฝากกับภรรยาของตนเองไว้ แล้วก็ไปเล่นซ่อนหากัน ปรากฏว่า ภรรยา ที่เป็นหญิงโสเภณีนั้นเกิดความโลภมากจึงได้เอาเครื่องประดับของกุลบุตรคนนั้นได้หนีหาจากไป เมื่อเล่นซ่อนหาเสร็จแล้ว ก็ได้ตามหาภรรยาของตนเอง กุลบุตรคนนี้ก็ไม่เห็นภรรยาที่เป็นโสเภณี จึงได้มาบอกเพื่อนๆแล้วก็ได้ติดตามเดินตามหญิงสาวคนนั้นไป ปรากฏว่าได้มาเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงถามหาว่าพระองค์นั้นได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งผ่านมาทางนี้ไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรวจดูอุปนิสัย แห่งการบรรลุธรรมของกุลบุตรทั้งหมดนั้นก็เห็นว่าเป็นผู้มี ความเหมาะสมที่จะบรรลุธรรมได้ พระองค์จึงได้ตรัสว่าพวกเธอจะต้องการอะไรด้วยหญิงเล่าพวกเธอจะแสวงหาตนเองนั่นจะไม่ดีกว่าหรือ ก็คือจะหาหญิงหรือว่าจะหาตัวเอง กุลบุตรเหล่านั้นเมื่อสดับอย่างนั้นแล้วเมื่อได้ฟังพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนั้น ก็ได้คิดว่าเราไม่ควรจะไปหาผู้หญิงแต่แสวงหาตัวเองดีกว่า จึงได้ นั่งฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้แสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ ทั้งหมดก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันบ้างเป็นพระสกิทาคามีบ้าง บางคนก็บรรลุเป็นพระอนาคามีก็คืออย่างต่ำนั้นบรรลุโสดาบัน และพระองค์ก็ได้ประทาน การบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา แล้วส่งไปยังเมืองปาวา ซึ่งพอเป็นภิกษุแล้วก็จะเรียกภิกษุเหล่านี้ว่าปาวาภิกษุ ภิกษุชาวเมืองปาวา ต่อจากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เสด็จต่อไปจนถึงอุรุเวลาเสนานิคม เมืองราชคฤห์ ซึ่งเป็นสถานที่อยู่ของชฎิลสามพี่น้อง มีพี่น้องอยู่3คน ก็ได้เห็นถึงความทุกข์ของการครองเรือน จึงได้ออกบวชเป็นฤาษี อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา คนโตชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะ เป็นพี่ชายใหญ่ ซึ่งมีบริวาร500คน ตั้งสำนักอยู่ที่ต้นแม่น้ำ น้องชายคนที่สองชื่อว่านาทีกัสสปะ มีบริวาร300คน ตั้งสำนักอยู่ที่กลางแม่น้ำ น้องชายคนเล็กชื่อว่าขยากัสสปะ ก็มีบริวาร200คน ตั้งสำนักอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำตอนใต้ ชฎิลสามพี่น้องนั้นก็ได้ตั้งตนเป็นใหญ่ แล้วก็มีบริวาร ที่เลื่อมใส มากมายทีเดียว แล้วก็สำคัญตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จไปโปรด พระองค์ก็เสด็จไปโปรดพี่ใหญ่ก่อน ก็คืออุรุเวลกัสสปะ เมื่ออุรุเวลกัสสปะนั้นได้เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ ลอยบริขารตนเอง แล้วก็ขออุปสมบท พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประทานอุปสมบทแบบเอหิภิกขุปสัมปทาให้ แล้วก็ได้ลอยบริขารไป น้องชายรองได้เห็นบริขารของพี่ชาย นึกว่ามีภัยเกิดขึ้นกับพี่ชาย จึงได้ พาบริวารตนเองมาเพื่อจะช่วยเหลือพี่ชาย เมื่อมาเห็นพี่ชาย เป็นพระภิกษุแล้ว แล้วก็ อยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ชายก็เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง ก็อยากที่จะได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ก็ได้ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้แสดงธรรมให้นัตถีกัสสปะและบริวารได้ฟัง ทั้งหมดก็ได้บรรลุธรรม แล้วก็ได้ขออุปสมบท พระองค์ประทานอุปสมบทให้อีก แล้วก็ได้ลอยบริขารของตนเองไป น้องชายคนเล็กขยากัสสปะได้เห็นบริขารของพี่ชายคนโต ก็รีบเดินทางมาไม่นานเท่าไหร่ก็ได้เห็น บริขารของพี่ชายคนรองอีก จึงรีบเดินทางมาก็ได้เห็นพี่ชายทั้งสองนั้น อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว จึงเข้าไปถามไถ่ถึงเรื่องราวต่างๆ พี่ชายก็เล่าให้ฟัง ก็ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมแล้วก็ได้ขออุปสมบท ทั้งหมดก็ได้อุปสมบท รวมพระภิกษุแล้วมีทั้งหมด 1,003 องค์ รวมทั้งหัวหน้าใหญ่ทั้ง3ท่าน ในตอนแรกนั้นตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปโปรดอุรุเวลกัสสปะนั้น พระองค์ก็ได้แสดงฤทธิ์อะไรต่างๆมากมาย แต่ พวกชฎิลทั้งหลายก็ยังไม่ยอมรับเพราะว่าเห็นว่า ตนเองนั้นเป็นอรหันต์แต่ว่าแม้คนมีฤทธิ์แบบนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงมีฤทธิ์มากแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์ เช่นในวันแรกที่พระองค์ไปขอที่พัก พวกชฎิลก็บอกว่าไม่มีที่จะพักพระองค์ก็เลยได้ชี้ไปที่ เรือนไฟซึ่งเป็นที่บูชาไฟของพวกชฎิลซึ่งณสถานที่แห่งนั้นมีพญานาคดุร้ายอยู่ตัวหนึ่ง ชฎิลเหล่านั้นต้องการพิสูจน์ว่าพระสมณะองค์นี้นั้นจะแน่แค่ไหนจึงได้อนุญาตให้พักอยู่ในณสถานที่แห่งนั้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จเข้าไป ก็ พญานาคเห็นว่าพระสมณะองค์นี้สงสัยจะไม่รู้ฤทธิ์ของเรา จึงได้บังหวนควันขึ้นมาพระองค์ก็ได้ให้ควันนั้นได้กลับไปทำร้ายพญานาค พญานาคก็บังหวนไฟคือพ่นไฟ พระองค์ก็ได้บันดาลให้ไฟนั้นกลับไปทำร้ายพญานาคพญานาคก็หมดฤทธิ์แล้วก็ เป็นตัวเล็กไปขดอยู่ในบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชฎิลทั้งหลายเมื่อได้เห็นควันและไฟ บังเกิดขึ้นที่เรือนไฟนั้นก็ได้เกิดความสงสารพระสมณะว่าพระสมณะองค์นี้ไม่น่าจะมาตายเพราะพญานาคเลยแต่ก็ยังไม่กล้าออกมาพอรุ่งเช้าก็รีบไปดูว่าพระสมณะนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ปรากฏว่าพระองค์ยังนั่งอยู่ยังประทับนั่งอยู่จึงเข้าไปถามว่าพระองค์ยังสุขสบายดีหรือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าเราสุขสบายดีแล้วพญานาคหายไปไหนแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงชี้ไปในบาตร พวกชฎิลก็มองไปที่ในบาตรเห็นพญานาคนอนขดอยู่ในบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ดีใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่เป็นอันตรายแต่ก็ยังไม่ยอมรับนับถือ ในวันหนึ่งก็มีน้ำท่วมมีฝนตกหนักน้ำท่วมพวกชฎิลก็เป็นห่วงว่าพระสมณะจะ ถูกน้ำท่วมจึงได้พายเรือไปปรากฏว่า ในบริเวณที่พระองค์ประทับอยู่นั้นน้ำไม่ท่วมน้ำตั้งเป็นกำแพงแต่ไม่ไหลไปท่วมที่พระองค์กำลังเสด็จเดินจงกรมอยู่ แต่พวกชฎิลก็ยังไม่เกิดความเลื่อมใสเพราะคิดว่าแม้ทำได้อย่างนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นอรหันต์แล้วพระองค์ก็แสดงฤทธิ์เป็นพันๆอย่างจึงให้ชฎิลเหล่านั้นยอมรับได้ที่พระองค์ต้องมาโปรด ชฎิลทั้งสามพี่น้องเพราะว่า คนชาวแคว้นอังคะและมคธนั้น มีความเคารพเลื่อมใสในท่านอุรุเวลกัสสปะและน้องชายทั้งสองของท่าน เพราะฉะนั้นถ้า ได้ให้ทั้งสามท่านนี้เลื่อมใสแล้วพระองค์ก็จะได้บริวารเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลย เมื่อชฎิลสามพี่น้องได้รับการอุปสมบทเสร็จแล้ว พระองค์ก็ได้พาภิกษุเหล่านั้นไปที่คยาศีสะใกล้แม่น้ำคยา แล้วก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่าอาทิตตปริยายสูตร ซึ่งมีใจความย่อว่าอายตนะภายในอายตนะภายนอก วิญญาณ สัมผัสและเวทนาซึ่งเกิดตามลำดับเป็นของร้อน ร้อนเพราะไฟกิเลสมีความกำหนัดมีความโกรธหรือความหลง เผาลนจิตใจและร้อนเพราะไฟทุกข์มีความเกิดแก่เจ็บตาย ความโศกร่ำไรรำพันความคับแค้นใจเป็นต้น มาเผาลนให้ร้อน ขณะที่ได้ฟังพระธรรมเทศนานั้น ภิกษุทั้งหลายก็ได้ส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนาก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ที่พระองค์ได้แสดงอาทิตตปริยายสูตรนั้น เพราะว่า ชฎิลทั้งหลาย ได้บูชาไฟมาตลอดได้คุ้นกับเรื่องไฟ เมื่อพระองค์พูดถึงเรื่องไฟ ชฎิลเหล่านี้หรือว่าภิกษุเหล่านี้เนี่ยก็เข้าใจได้ง่ายจึงได้ เข้าถึงธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้อย่างง่ายดาย นี่ก็คือปริเฉทที่7ซึ่งว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับ การส่งสาวกไปประกาศพระศาสนา ต่อจากนี้ก็จะ มี แนวทางของการตอบปัญหาในสนามหลวงเมื่อเราไปสอบ พระสาวกที่ส่งไปประกาศพระศาสนารุ่นแรกมีกี่รูปคือใครบ้าง ก็มีทั้งหมด60รูปที่ปรากฏชื่อก็คือปัญจวัคคีย์ทั้ง5อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัตติยะมหานามะและอัสสชิ แล้วก็ยสกุลบุตรก็คือพระยสะแล้วก็ สหายอีก54รูป ที่ปรากฏชื่ออยู่มีแค่เพียง4รูปก็คือพระวิมละพระสุภาหุพระปุณชิและพระขวัมปติ อนุปปิกถา กถาว่าด้วยเรื่องอะไร ทรงแสดงแก่คฤหัสถ์หรือบรรพชิตใครเป็นผู้ได้รับพระธรรมเทศนานี้ก่อน คำตอบก็คือ อนุปปิกถาว่าด้วยเรื่องทานศีลสวรรค์ กามาทีนพคือโทษของกาม และ เนกขัมมานิสงส์คืออานิสงส์ของการออกบวชทรงแสดงแก่คฤหัสถ์ ยสกุลบุตรผู้เป็นบุตรเศรษฐีในเมืองพาราณสี นี่ก็คือชุดแรกที่ได้รับพระธรรมเทศนานี้แต่ต่อจากนั้นพระองค์ก็ได้แสดงให้กับหลายๆกลุ่มด้วยกัน ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาที่พระองค์ได้แสดงบ่อยในช่วงแรกๆยสกุลบุตรได้ฟังธรรมอะไรจากพระศาสดาจึงได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันและเป็นพระอรหันต์ ในตอนที่เป็นยสกุลบุตรได้สดับอนุปปิกถาและอริยสัจสี่ ในช่วงแรกนั้นสดับด้วยตนเอง พอบิดาเข้ามาพระศาสดาก็ได้แสดงให้บิดาฟังอีกก็ได้สดับเป็นครั้งที่สอง สดับเป็นครั้งแรกนั้นบรรลุเป็นพระโสดาบันเมื่อสดับครั้งที่สองก็เป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปแรก ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ยังเป็นโยมอยู่ ก็จะมีอีก 2-3 ท่านที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ยังเป็นโยม เช่น ท่านพายะทารุจริยะและก็พระเจ้าสุโธทนะเป็นต้น พระดำรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราได้พ้นแล้วจากบ่วงทั้งหลาย ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์แม้ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันดังนี้ตรัสแก่ใครที่ไหนทรงปรารภเหตุอะไร คำตอบก็คือตรัสแก่พระสาวก60รูปที่ส่งไปประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรกณ ที่ประทับในป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี ทรงปรารภเหตุที่จะทรงส่งสาวกเหล่านั้นไปประกาศพระพุทธศาสนา นี่คือปริเฉท ที่7ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการส่งสาวกไปประกาศพระศาสนา นักเรียนทุกท่านก็ได้เรียนรู้ความรู้ต่างๆในปริเฉทนี้พอสมควรแล้ว ก็ขอให้ไปทบทวน ในสิ่งที่ยังขาดอยู่ แล้วก็ถ้า ช่วงไหนว่างๆก็ให้มาเรียน ที่วัดพระธรรมกายในวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขออวยพรด้วยอำนาจคุณศรีพระรัตนตรัย ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองนักเรียนทุกคนให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน แล้วก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเรียนรู้ศาสตร์ทุกอย่างโดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายจงทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร
แม้กำลังฟังเพลินเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความสนุกสนานในการสร้างบารมีนะคะ แล้วก็ขอให้คิดสิ่งดีๆสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเลยค่ะ อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ